ใครจะไปเชื่อว่าสวนธรรมชาติที่สวยที่สุดในเชียงใหม่เกิดขึ้นได้ เพราะพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นี่คือสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวนพฤกษศาสตร์สากลแห่งแรกของประเทศไทยที่แม่ริม เชียงใหม่ บนพื้นที่กว่า หกพันห้าร้อย ไร่ กลางขุนเขาที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่คือคลังความรู้ของพันไม้ไทยทั้งประเทศที่นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในพระมหากรุณาธิคุณของแม่หลวงและตลอดหลายปี พระองค์ท่านเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง เพื่อให้สวนนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ลูกหลานไทยรู้คุณค่าของธรรมชาติ เดินบนสะพานเรือนยอดไม้ยาวกว่า สี่ร้อย เมตร ชมเรือนกระจกเฉลิมพระเกียรติที่รวมพืชกว่า สองพัน ชนิด หรือจะมานั่งชิลจิบกาแฟกลางหุบเขาก็ได้นะ ใครเคยไปที่นี่บ้าง แล้วคุณรู้ไหมว่าทุกต้นไม้ในสวนนี้เติบโตขึ้นภายใต้พระบารมีของแม่หลวงของเรา ถ้ายังไม่เคยไป ลองพาตัวเองไปสัมผัสป่าที่มีหัวใจแห่งนี้ดูนะคะ